เป็นคนหนึ่งที่ชอบกินฟองเต้าหู้มากเลยค่ะ
วันนี้ค่ะ
ก็เลยจะมาทำเมนู ปลาต้มเต้าเจี้ยว ใส่ฟองเต้าหู้ค่ะ
หักให้เป็นชิ้นขนาดพอดีคำนะคะ
แล้วก็ใส่ลงไปทอดเลยค่ะ ไม่ต้องทอดนานจนเกินไปนะคะ เอาแค่พอเขาฟูๆก็พอค่ะ เพราะถ้าทอดนานสีจะเข้มไปจะไม่สวยค่ะ แล้วเราก็มาทอดปลากันต่อค่ะ ระหว่างรอปลาทอดนะคะ เราก็เอาฟองเต้าหู้มาต้มให้นิ่มค่ะ เมื่อเราดูแล้วว่าฟองเต้าหู้เราเริ่มนิ่มนะคะ ก็ให้ใส่ปลาลงไปได้เลยค่ะ แล้วก็ปรุงด้วยเต้าเจี้ยว เกลือ น้ำตาล แล้วก็ใส่น้ำมะขามเปียกลงไปนิดนึงนะคะ โรยด้วยขึ้นฉ่ายเป็นอันเสร็จสิ้นค่ะ